ทำไมผมถึงเล่นและชอบ Honkai Star Rail นะเหรอ เพราะปอมปอม เอ้าหลับเฉยเลยเว้ย สงสัยเพลงคงง่วงแหละ และน้องคาร่า น่ารัก ก็ส่วนหนึ่งครับ แต่เหตุผลจริงๆแล้วก็เพราะแฟนผมชวนเล่นยังไงล่ะ หยอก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 ถึงจะจริงส่วนหนึ่งก็เถอะ คือจริงๆผมเล่นเกมนี้มานานพอสมควรแล้วครับ การที่ผมเล่นเกมนี้มานานเนี่ยทำให้ผมเจอข้อดีและข้อน่าสนใจของเกมนี้เยอะมาก ถ้ามีอันไหนที่เพื่อนๆคิดเหมือนกัน หรือมีสิ่งที่ผมไม่ได้พูด ก็สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องเกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆครับ ได้หลากหลายอารมณ์ พูดได้เลยว่าครบรสไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยว เค็ม หวาน ทุยก็มันคนละรส ไม่ว่าจะเป็นฉากบู๊สุดมัน หลอน ตลก เศร้า หรือแม้กระทั่งความปัญญาอ่อน คือระหว่างเล่นเกมเนี่ย เหมือนเราได้ดูหนังยาวๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับผม อีกทั้งตัวเกมยังสร้างเนื้อเรื่องให้ผู้เล่นอยากติดตาม ไม่เพียงแค่เนื้อเรื่องตัวละครหลักเท่านั้น แต่รวมถึงเบื้องหลังตัวละครอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายที่ออกมาแบบไม่พัก จะได้สู้กับเราไหม และจะได้สู้กันกี่โมง มี character ที่โดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเปรต แมลงบูบายี่ แบลเชีย แมลงบูบายี่ ตัวอะไรวะ หรือแม้กระทั่งตัวละครตัวประกอบอื่นๆ ที่เป็นเพื่อนร่วมทางของตัวเอก อย่างน้องมาร์คที่ความทรงจำหายไป ปอมปอมคือตัวอะไร มีความสำคัญจริงๆไหม หรือตัวเกมแค่ใส่มาปั่นเฉยๆ ตอนต่อไปของ quest หลักคืออะไร จะเป็นยังไงต่อ คือความรู้สึกมันแบบ อยากรู้โว้ยสองเกมนี้ของแจกเยอะมาก เยอะแบบ เฮ้ย แจกแล้วเหรอ ไม่เหมือนเกม ผู้เล่นสามารถหาเพชรสุ่มกาชาได้จากหลาย ๆ ที่ ไม่ว่าจะเป็นการ login เวลามี patch ใหม่เข้า ก็ได้ตั๋วทองสำหรับสุ่มกาชาตู้ limited แล้ว กล่องที่ได้จากเกม ซึ่งแต่ละ map มีเยอะมากและหาได้ไม่ยาก หรือการคุยแชทก็ได้เพชรแล้ว นี่คุยกับถังขยะเนี่ยนะ มินิเกมต่างๆ ซึ่งมินิเกมก็เยอะมากเช่นกัน เล่นสนุกแบบไม่เบื่อ ไม่ว่าจะเป็นแปลงเป็นลูกบอล บิดรูบิกช่วยเด็ก มึงเข้าไปทำอะไรตรงนั้นวะ ขนแร่ ซ่อมนาฬิกา ต่อจิ๊กซอว์ ส่งของ อยากจะรู้นะ ไอ้นกมันบินสูงกว่านี้ไม่ได้หรือไงฮะ บินไปหามอนตลอด เพชรจากการเล่นอีเวนต์ต่างๆ ก็เยอะมากไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นสร้างแมว ล่าท้าผี บริหารย่านการค้า ดูแลพิพิธภัณฑ์ ไม่พอเวลาเกมมีปัญหาหรือมี bug ทางทีมงานก็แจกเพชรเข้ามาในจดหมายของผู้เล่น ซึ่งแจกบ่อยมาก คือบางทีคนเล่นยังไม่รู้เลยนะเว้ยว่ามี bug อะ <laughs> ไม่ใช่แค่เพชรนะ ขนาดตัวละคร ห้า ดาวยังเคยแจกฟรีเลยอย่างด็อกเตอร์เลโช คือต้องบอกว่าอันนี้ประทับจิตประทับใจมากครับ แม้ผมจะไม่ได้ใช้ก็เถอะ เพราะว่าผมมีเจ้ายนต์ อี สอง แล้วก็ดิ อย่ามันไส้ไปเลยนะ เพราะว่าหลุด rate ไปรอบหนึ่งได้ไอกระสอบทรายมาดิ สาม เกมนี้เล่นเมื่อไหร่ก็ได้ จะมีอีเวนต์ใหม่ๆต่างๆ มากมาย ถึงแม้ข้อดีของการทำอีเวนต์เร็วจะได้ของมากขึ้น ปัจจุบันไม่ว่าจะวัยทำงานหรือวัยเรียน เวลาเล่นเกมบางทีก็น้อยลงมากหรือแทบไม่มีเลย
No! No!
ซึ่งถ้าเป็นเกมอื่นเราคงทำอีเวนต์ไม่ทันและพลาดของรางวัลต่างๆไปแล้วครับ แต่ไม่ต้องห่วงเกมนี้เราสามารถดองอีเวนต์และทำย้อนหลังได้ อันนี้คือตัวอย่างของเอ่อ การดองของ ไอ ดี แฟนผมนะครับ ดองเยอะอะไรขนาดนั้นฟะ เราสามารถมาทำย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้จะได้ของรางวัลไม่เท่าคนที่ทำทันเวลา แต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ดี อีกทั้งเรซิน เอ้ย โทษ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 ค่าพลังบุกเบิกยังสามารถเก็บสะสมได้ และสามารถนำมาใช้ย้อนหลังได้อีกด้วยนะ คือตอบโจทย์มากทำให้เราไม่ต้องรีบ และสนุกกับกิจกรรมเนื้อเรื่องได้อย่างเต็มที่ เยี่ยมไปเลยครับคุณนา สี่ ตัวละครเกมนี้ดีมากๆ เป็นอาหารตาสุดๆ หรือตัวอวยของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นตัวละครฝ่ายหญิงอย่างบ้อมคุณแม่แซ่บเรื่องนี้น่ารัก ฝ่ายชายหล่อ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 มาก หรือตัวละครที่ไม่ใช่คน ไม่ว่าจะเป็นหมี หมา แมว แมวไหมนะ แมวหรือเค้กปอมปอม แต่น่าเสียดายตัวละครที่ไม่ใช่คนไม่มีให้เล่น ยกเว้นน้องดัมมี่หมูก้นมน สรุปแล้วเราจะอวยตัวไหนก็ได้ เอาไปเล่นได้จริง เพียงแค่เลือกทีมที่เหมาะสมกับตัวที่เราอวยก็พอ อย่างเช่นตัวอวยของผมตอนนี้ก็คือคาร่าครับ ผมก็เลยจัดทีมอวยน้องแบบสุดๆ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวละครคาร่านี้ไม่ได้เป็นตัวละคร limited นะครับ สามารถหาได้จากตู้ธรรมดา แต่ผมชอบอะดิ น่ารักอะเพื่อนๆก็หาตัวอวยของตัวเองให้เจอกันนะครับ ผมรับรองว่าจะเล่นสนุกมากขึ้น ห้า เกมนี้ friendly กับผู้เล่นใหม่มาก มีระบบสอนแบบละเอียดทุกระบบ และยิ่งเป็นระบบใหม่ๆ ก็สอนในทุกขั้นตอน แต่ก็ต้องอ่านหน่อยนะ อีกทั้งระบบสอนบางอันยังมีการแจกเพชรฟรีไปด้วย แล้วเพราะเป็นเกมแนว turn-based ทำให้เราไม่ต้องลกครับ คิดให้ดีก่อนกดก็ได้ ยกเว้นตอนเดินใน map อะนะ อันนี้ลกได้เพราะจะถูกมอนโจมตี หก commu เกมนี้น่ารักมาก เราสามารถถามคำถาม basic ก็มีคนตอบแบบยินดีต้อนรับผู้เล่นใหม่แบบสุดๆ อยากได้สาระเราก็ได้ อยากได้ความไร้สาระก็ได้เช่นกัน วันๆคือมีมเยอะมากครับในกลุ่มคือตลกสุดๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆ commu ด้วยนะครับ เจ็ด เกมนี้เล่นในมือถือได้จริงๆ ไม่เหมือน ไม่พูดดีกว่าเผื่อเขามาจ้าง แปด เรื่องตื่นเต้นเยอะมาก เบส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  ลง damage คีเยอะมาก no อะไรไม่ลง ลง defense กับเอฟเฟกต์ทำลายล้างชีวิตแพ้อีกแล้ว หยุดดิ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยจูจะตายแล้ว หยุด เอาฟื้นขึ้นมาได้ ท้ายนะครับ เกมนี้เพลงเพราะมากหลายเพลงเลย
We made a choice, go fight against your fate.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบเล่นเกมรางดาวหรือ Honkai Star Rail และเพื่อนๆล่ะมีเหตุผลอะไรกันบ้างยังไงมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับถ้าชื่นชอบกันก็สามารถกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ